ที่ สาม มิถุนายนนี้นะคะมีข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่จะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติรวมถึงวนอุทยานต่างๆทั่วประเทศค่ะโดยได้มีการเตรียมเปิดให้คนไทยนะคะสามารถเข้าเยี่ยมชมสถานที่เหล่านี้ได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินค่ะ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นข่าวดีค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่จะเข้าไปเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติและก็วนอุทยานทั่วประเทศค่ะโดยประชาชนที่จะไปเที่ยวนะคะสามารถตรวจสอบข้อมูลของการเปิดให้เข้าชมได้ฟรีนะคะที่เพจหรือว่าเว็บไซต์ของอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานทั่วประเทศค่ะโดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งรัฐบาลนะคะได้ขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐเอกชนและก็ประชาชนค่ะที่ร่วมกันจัดตั้งโต๊ะประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมทั้งนะคะได้มีการเชิญชวนให้หน่วยงานค่ะมาร่วมจัดกิจกรรมนะคะเพื่อเฉลิมฉลองในช่วงวาระดังกล่าวโดยในส่วนของอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานแห่งชาติค่ะได้มีการแจ้งข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยวคนไทยนะคะว่าสามารถเข้าชมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินค่าเข้าแต่อย่างใดย้ำว่า สาม มิถุนายนนี้นะคะใครจะไปเที่ยวอุทยานวนอุทยานน้ำตกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะในประเทศไทยและย้ำว่าเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะคะต่างชาติยังคงจ่ายค่าบริการตามปกติค่ะ